ชื่อนายปัณธร ทรัพย์ประชาครับ ชั้น ปวส สอง แผนกอิเล็กทรอนิกส์ครับ ฝึกงานที่วิทยาลัยการอาชีพนครไทยครับ หนึ่ง ซ่อมโทรศัพท์ภายในวิทยาลัยนครไทยอาคารตึกและที่แผนกอิเล็กทรอนิกส์ ประโยชน์เพื่อให้ใช้งานได้ติดต่อจุดสายได้ สอง ตรวจซ่อมโปรเจคเตอร์อาคาร เอ เอ โอ ไอ บี แอล ประโยชน์เพื่อการ ตรวจ ตัดการซ่อมเครื่องโปรเจคเตอร์เพื่อใช้งานในภาพออกมาให้มีหน้าจอที่เหมาะสม สาม ตรวจเช็ค ไอ เอ็ม พี อี แอล อาร์ อี อาร์ อาการไฟสองร้อยโวลต์ไม่อ่อนที่แผนกอิเล็กทรอนิกส์ ประโยชน์เพื่อใช้งานได้ตามปกติ สี่ ตรวจสอบ พี วี ที อาคารเตอร์เสีย เอ็ม พี อาร์ ที่แผนกอิเล็กทรอนิกส์ สามารถดูให้ใช้งานในการเรียนการสอน ห้า ตรวจเช็คเพื่อมีเที่แผนกอิเล็กทรอนิกส์ ประโยชน์เพื่อตัวขยายที่ใช้ทั่วภายในเครื่องส่งสัญญาณวิทยุและเครื่องรับโทรศัพท์ หก ตรวจเช็คดิจิตอลทีวีที่แผนกอิเล็กทรอนิกส์ ประโยชน์ทำให้รับชมทีวีหรือโทรศัพท์ได้ด้วยคุณภาพสัญญาณที่ดี ระบบ เอ พี และ เอ ดี เจ็ด ซ่อมมิเตอร์มิเตอร์สามร้อยเอ็มที่แผนกอิเล็กทรอนิกส์ อินเวอร์เตอร์หรือเครื่องแปลงไฟสามารถนำต่อใช้ไฟฟ้าบ้านน้ำเพื่อพัดลมหรือตู้เป็นต้น แปด ติดต่อ ติดต่อเมนบอร์ด พี เอส สามสามสองนิ้วหรือ แอล เอ็กซ์ ดี ที่แผนกอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้วิทยุสามสิบสองนิ้วใช้ไปในด้วยการเรียนการสอน เก้า เก็บของทำความสะอาดแผนกอิเล็กทรอนิกส์เพื่อแผนกอิเล็กทรอนิกส์
อ่าโอเคนายอะครูครูถามหน่อยครับนายได้ประโยชน์อะไรจากการฝึกงานครับ
ได้ประโยชน์
ได้ความรู้อะไรบ้างครับ
เครื่องมือเครื่องใช้ทั่วไปทีวีหรือพัดลมครับ
อ่ะประโยชน์ประโยชน์ที่นายได้จากการฝึกงานอ่ะ
รู้ว่าเสียตรงไหนบ้างหรือมีปัญหาตรงไหนบ้างครับ
อ่าโอเคแล้วทีวีส่วนมากอ่าทีวีที่นายซ่อมเนี่ยมันเสียอะไรครับ
อืม ส่วนใหญ่ก็ มี อืม น่าจะเป็นเมนบอร์ดนะมั้งครับ
อืมเมนบอร์ดเมนเนาะโอเคนะครับอ่ะเยี่ยมครับอ่ะโอเคนายเรียบร้อยครับ คนต่อไปครับอ่าปิดเสียงปิดนำเสนอได้เลยครับปณธรอาทิติสารต่อเลยครับทิติสาร
ครับผม เห็นไหมครับ
อ่ามาแล้ว
ครับผม ครับ สวัสดีครับ ก็ผมนายนิสารแก่นจันทร์ ชั้นปวสสองทับหนึ่งแผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพนครไทยนะครับผม ฝึกงานที่บริษัทชาร์ปและย้ายมาที่วิทยาลัยการอาชีพนครไทยเนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดนะครับผม ฝึกงานระหว่างวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม ครับรูปภาพการอ่าการฝึกงานที่บริษัทชาร์ปนะครับ เดือนแรกผลิตเครื่องฟอกอากาศนะครับ คือประกอบ front cabinet และใส่ Accord Cover และอ่าใส่ประกอบอ่ายิงสกรูประมาณอ่าหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับผม เดือนที่สองนี่คือผลิตเครื่องฟอกเครื่องปรับอากาศนะครับผมอ่าทำการชามีการชาร์จฮีเลียมประกอบ front แล้วก็ติดชีตนะครับผม นี่ก็เป็นการปรับอากาศเหมือนกันนะครับดูดอากาศออกจากระบบแล้วก็ชาร์จฮีเลียมเช่นกันนะครับ
จันเล่ ต่อ connect อยู่นะเดี๋ยวมันจะหลุด
ครับแล้วก็เนื่ออ่าหลังจากกลับมาวิทยาลัย
Technician นะ technician
ได้เดือน
technician
อ่าได้หนึ่งเดือนนะครับผมก็มาทำการอ่าทำสิ่งประดิษฐ์นะครับเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับอันนี้ก็เป็นการซ่อมวิทยุย้ำปิ้นบัตรกรีนนะครับที่อ่าอบตเนินเพิ่มนะครับตัวนี้คือตั้งเวลาเครื่องให้อาหารปลานะครับและ test เครื่องว่ายังใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับตอนนี้คือ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เครื่องรดน้ำผักไมโครกรีน ที่แปลงชีววิถีนะครับ ประโยชน์และความรู้ที่ได้รับนะครับ ได้รู้จักการใช้อุปกรณ์ต่างๆ รู้จักการทำงานร่วมกันอย่างสามัคคี แล้วก็ได้พัฒนาทักษะฝีมือนะครับ แล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ในการทำงานครับผม ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
เออ ได้ความรู้อะไรบ้าง คุณทิติสารครับ
ครับ ความรู้ก็
ประทับใจอ่ะ แล้วก็มีความรู้แล้วก็ประทับใจอ่ะ สักสองหัวข้อดิ
ครับ ได้ประสบการณ์ในการทำงานใหม่ๆ อ่า ได้รู้จักการใช้อุปกรณ์ ได้ทำงานร่วมกับเพื่อน เงี้ยครับ
อืมอืมอืมอ่ะ โอเคเนาะ อ่ะ เรียบร้อยครับ ทิติสารคนต่อไปครับ อ่า ใครพร้อมยกมือได้เลยครับ อ้าว อ่า ธีรเทพครับ ธีรเทพ เชิญธีรเทพเลยครับ
ครับ
เปิดไมค์นำเสนอได้เลยครับ
ครับ ผมนายธีรเทพยศปัญญาครับ ปวสสองแผนกอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม ฝึกงานอยู่ที่บริษัท เค เอ พี Plus Engineering จังหวัดระยองครับ ฝึกงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาถึง สิบเอ็ด กุมภาครับ ครับ สัปดาห์แรกก็รู้จักเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็การใช้เครื่องมือต่างๆครับ สัปดาห์ที่สองทำทำการรื้อถอนเสาติดตั้งลวดหนามเก่าที่ชำรุดครับ ที่ แอล อาร์ ครับผม ครับ ต่อไปเป็นการทำติดการติดตั้งเสาโคมไฟและติดตั้งเสา stanchion ครับ ที่คูลเล่ครับผม อันนี้เป็นการติดตั้งอุปกรณ์ Instrument ครับ และการเข้าสายครับ ของอุปกรณ์ transmitter ครับ อันนี้ทำการ wiring ตู้ครับ อันนี้ทำการ calibrate อุปกรณ์ Instrument ครับ ครับ ความรู้ที่ได้รับก็คือ การใช้อุปกรณ์ต่างๆ และเครื่องมือต่างๆครับ การทำงานกับผู้ร่วมงานคนอื่น และมีความตรงต่อเวลาครับผม
อืม โอเค เยี่ยมเยี่ยมอ่ะครูขอย้อนไป week ที่หกดิดูสไลด์ week ที่หกอ่า
ครับผม
อันนี้ calibrate ใช่ไหม
ครับผม
calibrate อะไรเอ่ย calibrate คือคือ
เพ
คือ
test ครับ test อุปกรณ์ครับผม
หมายความว่าอย่างไร อ่า เป็นเป็นอุปกรณ์อะไรครับ
อุปกรณ์ pressure gauge ครับ
pressure gauge เกจที่ใช้ดูว่า อ่า ระดับความแรงอะไรอย่างนั้นเหรอ
ครับผม
อืม calibrate ใช้ใช้เครื่องอะไรในการ calibrate อ่ะ มีเครื่อง calibrate เกจ
ฮาร์ดครับผม
เครื่องอะไรนะ
ฮาร์ดครับ
เครื่อง HART
ครับ
อืม ใช้ยากไหมการ calibrate เกจ
ยากครับ
อืม
แล้วแต่ตัวมันครับ
HART HART นี่เป็นเครื่องมือในการ calibrate เกจเนาะ
ใช่ครับ
เออ แต่ละเครื่องมือ แต่ละชนิดก็ต้องมีการ calibrate ถูกต้องไหมอ่าอย่างที่เราเรียนในออในอ่าวิไลก็จะเป็นการ
ใช่ครับ
calibrate ออสซิโลสโคปนะครับ เพื่อที่จะให้มันใช้งาน แล้วก็วัดได้อย่างถูกต้องใช่ไหมครับเกจในโรงงานอุตสาหกรรมก็ต้องมีการ calibrate เหมือนกันเห็นไหมครับ
ครับ
เออโอเคครับ ผ่านครับอาจารย์เทพ
ครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ อ่ะธีรพัฒน์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรพัฒน์ ทิพย์เพ็งครับ ชั้นปวสสองแผนกอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมครับ ฝึกงานที่ เค พี พัฒน์ เอนจิเนียริ่ง จำกัด จังหวัดระยองครับ ครับ สัปดาห์แรกนะครับ เข้าไปทำความรู้จักกับทุกคนในบริษัทเพื่อรับตำแหน่งว่าบริษัททำงานเกี่ยวกับอะไร และรุ่นพี่สอนรู้จักเครื่องใช้เครื่องมือที่ต้องใช้ในการทำงานว่ามีอะไรบ้างครับ อันนี้นะครับเป็นเครื่องตาบครับตาบท่อเพื่อให้ตาบเกลียวมันครับ แล้วก็สัปดาห์ที่สองนะครับ เข้างานที่มาบตาพุด แอล อาร์ ครับทำการรื้อถอนเสาติดตั้งลวดหนามเก่าที่ชำรุดออกจากพื้นที่การทำงานครับ สามนะครับ เป็นที่ แอล อาร์ เหมือนเดิมครับทำการขุดหลุมตั้งเสาเพื่อตั้งเสาติดตั้งลวดหนามรอบแพนนะครับ นี่นะครับ เหมือนกันครับ อันนี้เทปูนครับ เสาที่ตั้งแล้วครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับทำการล้อมลวดหนามครับ ติดตั้งลวดหนามชุบกัลวาไนซ์ครับ ขนาดลวดหนามครับ เบอร์สิบสี่ครับ อันนี้คือทาสีกัลวาไนซ์รอบแผ่นครับ ที่เป็นสนิมรั้วครับ ความรู้ที่ได้รับนะครับ ความรู้ที่ได้รับครับ มีความตรงต่อเวลาครับ ทำงานกับคนอื่น ต้องใช้ความอดทนครับในการทำงาน มีความสามัคคีในการทำงานครับ ขอบคุณครับ
อ่ะโอเค อ่ะคนต่อไปเลยครับ อ่ะปิดไมค์ปิดนำเสนอเลยครับ อ่ะใครพร้อมอ่า โฟ รัชพลครับ
ครับ
อ่าเชิญเลยครับ
ยังไงวะ สวัสดีครับ ผมนายรัชพล คำมีครับ ชั้น ปวสสองครับ แผนกอิเล็กทรอนิกส์ ฝึกงานอยู่ที่บริษัท เค เอ พี พัทครับ เอนจิเนียริ่งจำกัด อยู่ที่จังหวัดระยองครับ ฝึกงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาครับ ถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับ นี่ครับ เข้างานที่ แอล อาร์ นะครับ ทำการทาสีกัลวาไนซ์ที่รั้วด้านนอกครับ อันนี้ทำการฝึกใช้เครื่องมือเครื่องตาบเกลียวครับ อันนี้ทำงานที่มาบตาพุด แอล อาร์ ครับ ตั้งเสารอบทำการล้อมรั้วครับ อันนี้ทำงานที่ ไอ อาร์ พี ซี ครับ Street Lighting ครับ ทำงานเจาะตู้ เจ บี ครับ อันนี้ทำงานที่ ไอ อาร์ พี ซี เหมือนกันครับ อันนี้ก็ทำงานที่ ไอ อาร์ พี ซี ครับ อันนี้ทำงานที่ แอล อาร์ ครับ ทำผสมปูนครับ อันนี้ทำงานที่มาบตาพุดเข้าสายเปลี่ยนตู้ครับ ทำการไวริ่งสายครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกงานนะครับ มีความตรงต่อเวลาครับ มีความรับผิดชอบกับงานที่ได้รับมอบหมายครับ สามารถร่วมงานกับผู้อื่นได้ดีขึ้นครับ ได้ทราบปัญหาต่างๆ สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ครับ ปัญหาและอุปสรรคในการทำงานนะครับ ไม่มีความรู้เกี่ยวกับงานที่ต้องทำบางอย่างครับ ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือบางชนิดครับ ขอบคุณครับ
อืม อย่างเช่น อ่ายกตัวอย่างเช่น เกี่ยวกับงาน ไม่มีความรู้อะไร
บางทีไปแบบ ไปหน้างานนะครับ แบบเราไม่รู้จักอุปกรณ์นะครับ แบบ สายสายไฟอะครับ เราไม่รู้ว่าไปเข้าที่ไหนอะครับ แบบเข้าที่ terminal นะครับ
อืม แล้วทีนี้ อ่า พี่เลี้ยงได้แนะนำอย่างไรบ้างครับ
เขาก็บอกครับ เขาก็เอาแบบมาให้ดูครับ
เออ ต้องดูแบบใช่ไหม
ครับผม
เออ ทำอะไรทุกอย่างมันต้องมีแบบ มีแปลนนะครับ ก็เราก็ทำตามแบบ แบบนั้นต้องมีการตรวจสอบโดยวิศวกรนะครับ
ครับ
ว่าสามารถทำแบบนี้ได้ไหมนะครับ ตามแบบนี้เขาก็จะมีความรู้ในเชิงวิศวกรนะครับ เขาก็จะให้ความรู้เราได้นะครับ ต้องดูแบบนะครับ ดูแบบเป็นเนาะ
ครับผม
อ่า โอเคครับ เรียบร้อยคนต่อไปครับ
ขอบคุณครับ
อ้าว อานนท์
ครับ
เชิญคุณอานนท์บันทึกครับ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อนายอานนท์บันทึกชั้นปวสสองแผนกอิเล็กอุตสาหกรรมสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับเข้าทำงานที่ แอล อาร์ มาบตาพุดครับจังหวัดระยองทาสีกัลวาไนซ์ที่บริเวณรอบรอบรั้วด้านนอกครับสัปดาห์ที่สองก็ทาสีกัลวาไนซ์เหมือนกันครับเข้าทำงานที่กุลเล่ครับทำการลากสายและปอกสายเพื่อทำการจะไวริ่งเข้าตู้ครับ
สายอะไรนะ อันนี้เป็นสายอะไรครับอานนท์
ไฟเบอร์ออปติกครับ
fiber optic นะ โอเค
ครับผม จัดสายปอกสายไฟจัดระเบียบเข้าตู้ครับ เพื่อรอทำการไวริ่งเข้าตู้ครับ
อืม
อืม ปล่อยสายเพื่อทำการลากสายครับ ลากสายไปเข้าที่คูลาเล่ครับ สายฮอตไลน์ครับ อันนี้คือ ขนย้ายไวเวย์และ support ครับ เพื่อรอการติดตั้งครับ นี้ก็ลากสายฮอตไลน์เหมือนกัน
อ่าโอเคอานนท์ไปไปประโยชน์ที่ได้รับเลยอะ ประโยชน์ที่ได้จากการฝึกอาชีพ
ครับ ครับ
อ่าณบริษัท เค พี พัฒน์นะว่าไปเลย
ครับนี้ก็ทำการติดตั้งเสาสแตนเชียนครับ ครับประโยชน์ที่ได้รับมีความตรงตรงต่อเวลา มีวินัยครับ
อืม
สามารถทำงานร่วมร่วมกับผู้อื่นได้ดี
ความรู้ อ่าโอเคได้ความรู้อะไรนะครับจากการฝึกงานที่ เค เอ พี พัฒน์ครับได้ความรู้อะไรครับ
ความรู้ได้แบบฝึกกับฝึกเครื่องมือต่างๆครับ
อืมเครื่องมืออย่างเช่นเครื่องมืออะไรครับที่ได้ฝึก
เครื่องตาฟตาฟคอนท่อคอนด่วนครับ
อืมเครื่องซับท่อคอนบอล
ครับ
อ่าโอเคเนาะ
แล้วก็อุปกรณ์ instrument
อุปกรณ์อะไรนะครับ
อุปกรณ์ instrument ต่างๆครับ
อ่ะสัญญาณไม่ค่อยดีแล้ว
ครับขอจบการนำเสนอที่ครับ
อ่ะก็จบการนำเสนอใช่ไหมครับ จบหรือยังครับอานนท์จบหรือยัง
จบแล้วครับ
อ่ะคนต่อไปครับ